สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ลดราคากันแล้วครับ กับ ISUZU D-MAX HI-LANDER Cab หนึ่งจุดเก้า Manual ตัวท็อปสุด ปี สองพันยี่สิบ ครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สีดำสวยใสครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว รถสภาพป้ายแดง ไมล์น้อยๆครับ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองครับ สวยๆ หน้า minor change ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ กับคันนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ รถสมรรถนะดีๆ ประหยัดน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ รถคันนี้นะครับ ปกติราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพื่อนๆสมาชิก ตอนนี้เฮียเข้าใจดีตัดราคาลดลงมาแล้วนะครับ อยากจะให้สมาชิกเข้าถึงรถคันนี้ได้ง่ายๆนะครับกำไรน้อยๆนะครับ แต่ว่าลูกค้าได้ประโยชน์ คู่มือมีพร้อมในการโอนเรียบร้อยเลยนะครับ ใครสนใจรถจอดอยู่บางบัวทอง โอนจอง หนึ่งพัน บาทครับ พร้อมจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจด่วนๆครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Manual ปี สองพันยี่สิบ สวยจัด